สงสัยไหมทำไมรักษามะเร็งต้องผมร่วง เพราะเป็นผลจากการรักษาแบบเคมีบำบัด หรือที่เราเรียกกันว่าการทำคีโมนั่นเอง เจ้าคีโมเนี่ยจะเป็นการรักษาแบบเข้าไปยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งทำให้เซลล์ปกติในร่างกายอย่างเซลล์รากผม เยื่อบุในช่องปากหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดเนี่ยจะถูกยับยั้งการแบ่งตัวไปด้วย คนใกล้ตัวผมเนี่ยเคยเป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รักเส้นผมมากๆด้วย แต่ถึงจะเสียดายผมแค่ไหนนะครับ ก็ต้องโกนเพื่อให้ผมขึ้นใหม่หลังจบการรักษาครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามีวิธีการรักษามะเร็งโดยที่ผมไม่ร่วงด้วย ขอเริ่มที่การรักษาแบบมุ่งเป้าหรือ targeted therapy นะครับ เจาะจงไปทำลายเซลล์มะเร็งโดยตรง การรักษาแบบนี้เนี่ยจะไม่กระทบกับเซลล์ปกติอื่น ๆ ในร่างกาย หรือการรักษาแบบภูมิคุ้มกันบำบัด หรือว่า immunotherapy เป็นการรักษาโดยใช้ยาไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้าน แล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งตัวร้ายนั่นเอง แบบสุดท้ายคือการรักษาแบบปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มเซลล์ในร่างกายให้สร้างเม็ดเลือด และกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันใหม่ขึ้นมาทำลายเซลล์มะเร็งให้หมดไป วิธีรักษาที่ผมบอกไปเนี่ยนอกจากจะไม่ทำให้ผมร่วงแล้ว ยังไม่ต้อง admit ด้วยนะครับ รักษาเสร็จสามารถกลับบ้านได้เลย การที่เรามีทางเลือกในการรักษาก็จะยิ่งช่วยเพิ่มโอกาสการหายจากโรคมะเร็งได้เหมือนกันนะครับ เรามาลองทายดูไหมครับว่าค่ารักษามะเร็งอยู่ที่เท่าไหร่คำตอบก็คืออยู่ราวๆ1-5 ล้านบาทเลยครับ พอรู้ตัวเลขเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเสียดายเงินขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ค่ารักษาค่อนข้างสูง และก็ต้องรักษาต่อเนื่องนะครับ ลองคิดดูถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยเราพร้อมจะจ่ายค่ารักษาแล้วหรือยังแทนที่เราจะต้องไปเสียค่ารักษาหลักล้าน เปลี่ยนเป็นจ่ายหลัก10ต่อวันดีกว่าครับ แค่ซื้อ Care Plus ประกันดูแลค่ารักษามะเร็งจากเมืองไทยประกันชีวิต วงเงิน 5 ล้านบาทต่อปี ครอบคลุมนวัตกรรมการรักษาแบบใหม่อย่าง Targeted Therapy Immunotherapy การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ ถึงไม่ admit เนี่ยก็คุ้มครองนะครับ ซื้อไปเลยตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจจะเสียดายเงินมากกว่านั้น สนใจดูรายละเอียด Care Plus เพิ่มเติม โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของเมืองไทยประกันชีวิตได้เลยครับ